สวัสดีครับ ผม JACKIE JACKRIN ครับ ความรักของแจ็คกี้ตอนนี้หน้าตาเหมือนดอกทานตะวันครับ ความรักของผมเปรียบเป็นสีขาวครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องเติมเต็มหลาย ๆ สีนะครับ เข้ามาในสีขาวนี้นะครับผม อยากบอกรักแม่ครับ ผมว่ารักนะครับไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ รักไม่มีขอบเขตนะครับผมถ้าเรารู้สึกรักใครไปแล้วเนี่ย ก็รักไปเถอะครับ Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes over me, she takes over me, keeps me warm, get through the night. You're my sunshine and I can be your sky. Love you only when you're close to me, keeps me warm till the day I die.